เคยปรามาสพระโสดาบันรวมถึงพระอรหันต์รวมถึงผู้ที่มีคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะด้วยความไม่รู้นะคะคราวนี้อยากจะขอขมา
อืม
เราควรทำได้หรือไม่อย่างไรและกรรมที่เคยปรามาสไว้จะมีผลอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เราสามารถขอขมาหรือว่าไปขอโทษขออภัยเนี่ยท่านได้ นะในขณะเดียวกันโทษของบุคคลผู้ยังไม่ได้ขอขมา จะยังเป็นโทษหนักหรือว่าตามให้ผลเนี่ย อีกหลายๆภพหลายๆชาติ เป็นอย่างไร ถ้าหากเป็นบุคคลผู้สิ้นอาสวะ นะคือที่สิ่งที่เราปรามาสหรือว่า ทำไม่ดีไม่งามเอาไว้เนี่ย บุคคลผู้ปรามาสไว้ย่อมลงอบายตกนรกคือลงนรกเลยนะ แล้วก็วนเวียนอยู่ในนรกผุด เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นี้ก็ยังคงเสวยวิบากกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นะ อย่างเงี้ย
แสดงว่ากรรมที่เคยปรามาสไว้หากยังมิกระทำการขอขมาใดๆเนี่ยมันก็จะทำให้กรรมนั้นเนี่ย เป็นวิบากที่ทำให้บุคคลนั้นที่เคยปรามาสเนี่ย
อืม
ไม่รับ มรรคผลของพระนิพพานได้เช่นกันใช่ไหมเจ้าคะ
อันนี้ไม่ใช่ ในขณะที่ อย่างเช่นสมมติว่าตายไปแล้วเกิดชาติใหม่ นะ พอเกิดชาติใหม่มาเนี่ย เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเออเราเคยปรามาสหรือว่าเคยอะไรมา มาก่อนใช่ไหม เสวยวิบากกรรมของการปรามาสเอาไว้ การที่เขาเสวยอยู่เนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อยู่ ไม่เกี่ยวกับว่าเออเคยขอโทษขออภัยหรืออะไรไปแล้วก็ตาม นะ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้น